สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ พบกันในวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ ค่ำคืนวันนี้ก็ยังเป็นฟุตบอลสโมสรยุโรป แต่ว่าเป็นถ้วยเล็กกับถ้วยรองนะครับ อย่างยูโรปาลีกแล้วก็ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ซึ่งวันนี้ผมหยิบ หก คู่มาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็วันนี้เหมือนเดิมไม่เกิน สองทุ่ม รอรับแนวทางการลงทุนจากทีมงานได้เหมือนเดิมครับ ท่านใดสนใจกดลิงก์ลองเข้ามาติดตามกันดูได้นะครับ จะตามจะสวนไม่ว่ากันนะครับ เข้ามาแล้วได้รับตัวสวยๆแน่นอน จะตามจะสวนไม่ว่ากันนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ส่วนกิจกรรมทายสกอร์ของช่องแนวนี้เลือกเป็นคู่ เอฟ ซี บาเซิลครับ ที่จะเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่าในศึกยูโรปาลีก ร่วมสนุกทายสกอร์เพื่อรับเงินรางวัลได้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มพูดคุยกันเลย คู่แรกเป็นศึกยูโรปาลีกในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า ครับ เอฟ ซี อูเทรคของเนเธอร์แลนด์เปิดบ้านพบ Nottingham Forest จากอังกฤษนะครับ เจ้าบ้านอูเทรคผลงานในยูโรปาลีกนั้นเข้าขั้นแย่เลย เพราะว่ายังไม่ชนะใครเลยครับ ลงสนามมา ห้า นัดมีแค่คะแนนเดียว แล้วก็แพ้ไปถึง สี่ นะครับ ตอนนี้มีแต้มเดียว โอกาสเข้ารอบค่อนข้างยากนะ ส่วนทีมเยือนจากอังกฤษนะครับ ผลงานถือว่ากลางๆครับ อยู่อันดับ สิบหก อยู่ในพื้นที่เพลย์ออฟนะครับ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง มี แปด คะแนน วันนี้ก่อนเริ่มเกม Forest ก็บุกมาต่อนะครับ ราคาเปิด จุดเจ็ดห้า เลยทีเดียว สำหรับอูเทรคตอนนี้เป็นอันดับ เจ็ด ในเอเรดีวีซีลีกของเนเธอร์แลนด์นะครับ แล้วก็ทั้งสองทีมยังไม่เคยพบกันครับ เจ้าถิ่นตอนนี้ไม่ชนะใครมา สี่ เกมรวดแล้วนะครับ ล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับทเวนเต้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนในรายการนี้เนี่ยลงสนามมา ห้า นัดยังไม่ชนะเลยนะครับ มีแค่แต้มเดียวคือการเปิดบ้านเสมอกับปอร์โต้นะครับ เกมล่าสุดลงสนามนั้นไปเยือนแพ้เรอัลเบติสที่สเปน สอง ประตูต่อหนึ่งครับ แต่ สอง เกมหลังกินเดิมพันนะครับส่วนผลงานในบ้านนั้นในรายการนี้ลงสนามมา สาม นัด มีเสมอสปริงกี้โมสตาร์คาบ้านต่อลียง แล้วก็มีเสมอปอโต้ครับ สาม นัดที่ผ่านมากิน หนึ่ง ตาย สอง แล้วก็ออกต่ำทั้ง สาม นัด อย่างไรก็ตามอูเทรคเล่นในบ้านตอนนี้ไม่แพ้ใครมา หก เกมติดในทุกรายการแล้วนะครับ แล้วก็กินเดิมพัน สี่ จาก ห้า เกมหลัง ก็ถือว่าในบ้านแกร่งนะครับ มีเปิดบ้านชนะอาแจ็กซ์มาให้เห็นด้วยเหมือนกัน มาดูทางฝั่งทีมเยือนครับ ตอนนี้ Nottingham Forest ในพรีเมียร์ลีกนั้นรั้งอันดับ สิบเจ็ด ก็อยู่โซนท้ายตารางนะครับ ผลงานล่าสุด สิบ นัดหลังชนะ ห้า เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สาม ครับ พอได้ชอนไดส์มาก็ลืมหูลืมตาได้บ้างครับ แต่ว่าเกมล่าสุด ไปแพ้ในศึกพรีเมียร์ลีกครับ ไปเยือนเอเวอร์ตันแพ้กลับมาถึง สาม ประตูต่อศูนย์ ส่วนในรายการนี้ลงสนามมา ห้า นัด ชนะ สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ หนึ่ง ครับ เกมล่าสุดนั้นเปิดบ้านถล่มมาโม่ สาม ประตูต่อศูนย์ เป็นเกมเหย้านะที่ฟอเรสต์ค่อนข้างแกร่งครับ แต่ว่าเกมเยือนยังไม่ชนะเลยครับไปเยือนเบติสเสมอ สองสอง ไปเยือนซวมกราสเสมอ ศูนย์ศูนย์ นี่ยังไม่ทำกำไร เกมนอกบ้านล่าสุดในรายการนี้ไปเยือนซวมกราสก็ต่อ จุดเจ็ดห้า แบบนี้เหมือนกันครับ เกมเยือนในภาพรวมของ Forest สิบนัดหลังชนะอยู่แค่ สอง เกม แล้วก็ทำกำไรอยู่แค่ สอง แมตช์นั้นนะครับ ก็ถือว่าทำเงินไม่มากสักเท่าไหร่ สำหรับเกมในคู่นี้ถึงแม้ฟอร์มในภาพรวมฟอเรสต์ดูจะดีกว่าครับ แต่การเล่นเกมเย็นในทั่วยุโรปอาจจะไม่ง่ายครับบวกกับฟอเรสต์เดี๋ยวจะมีเกมหนักในพรีเมียร์ลีกคือการเจอกับสเปอร์ก็ไม่รู้ว่าชอนไดส์ในเกมนี้เนี่ยจะมี rotation มากน้อยแค่ไหนนะครับบวกกับอูเทรคครับเล่นในบ้านตอนนี้ก็ไร้พ่ายมาสักพักแล้ววันนี้ต้องการแต้มนะเพื่อมีลุ้นเข้ารอบต่อไปในศึกยูโรปาลีกครับดังนั้นอีโต้มองว่าเจ้าบ้าน ไม่น่าแพ้นะอีโต้ขอรองครับ คู่ที่สองไปกันที่เยอรมันนะครับม้าขาวสตุ๊ตการ์ดเปิดบ้านพบมัคคาบี้เทลอาวีฟจากอิสราเอลนะครับ สำหรับเจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ดตอนนี้รั้งอันดับสิบสองก่อนเริ่มเกมครับชนะสามแพ้สองมีเก้าคะแนนเนี่ยพวกเขามีลุ้นติดแปดอันดับแรกนะครับส่วนทางกับทีมเยือนจากอิสราเอลอย่างมัคคาบี้เทลอาวีฟตอนนี้อาการร่อแร่เป็นรองบ๊วยด้วยซ้ำครับห้านัดที่ผ่านมาเสมอหนึ่งแพ้สี่มีแค่คะแนนเดียวนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยสตุ๊ตการ์ดต่ออยู่แล้วแล้วก็ราคาเอาเรื่องนะครับเพราะว่าเล่นในบ้านนะครับต่อไปถึงสองลูก ตอนนี้สตุ๊ตการ์ดในในบุนเดสลีกาครับตัวทีรั้งอันดับหกในตารางครับ ผลงานของสตุ๊ตการ์ดตอนนี้สิบเกมหลัง ชนะถึงหกเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สามนะครับแต่ว่าเกมล่าสุดนั้นสู้ไม่ได้เลยนะครับแพ้คาบ้านต่อบาเยิร์นมิวนิกไปถึงศูนย์ประตูต่อห้า แต่ว่าเขาก็เป็นทีมที่ทำเงินโอเคครับอัตราทำเงินอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สูงทีเดียว ส่วนในศึกยูโรปาลีกตอนนี้ชนะมาสองเกมติดนะครับล่าสุดก็บุกถล่ม Go Ahead Eagles ถึงสี่ประตูต่อศูนย์พวกเขาไม่เสียประตูมาสองเกมในรายการนี้แล้วนะครับส่วนผลงานในบ้านนั้นที่ Mercedes-Benz Arena ดีมากครับเกมแรกชนะเซลตาบิโกจากสเปน สองหนึ่ง เกมที่สองชนะเฟโนจากเนเธอร์แลนด์ สองศูนย์ ผ่านราคาได้ทั้งสองนัดนะครับคือสตุ๊ตการ์ดเนี่ยเป็นทีมที่เล่นในบ้านเก่งอยู่แล้วนะครับ คือมีเกมแพ้บาเยิร์นก็แพ้กันได้ครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นพวกเขาชนะติดต่อกันในรังเหย้ามาถึงเจ็ดเกมรวดนะครับแล้วก็กินเดิมพันแทบจะทุกนัดเลยก็ถือว่าในรังเหย้านั้นค่อนข้างจะโอเคมากๆนะครับแล้วก็กินเดิมพันอยู่เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว มาดูทางฝั่งมัคคาบี้เทลอาวิฟครับตอนนี้รั้งอันดับสามในลีกอิสราเอลนะครับผลงานช่วงหลังไม่ดีเพราะว่าหกนัดหลัง แพ้ไปถึงสี่ ล่าสุด ออกนอกบ้านไปเยือนฮาเบลเบียเชวาในเกมลีกก็แพ้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนในรายการนี้ลงสนามมาห้านัดมีแค่แต้มเดียวคือการบุกเสมอ พี เอ โอ เค ของคริส ตอนนี้เนี่ยแพ้ในรายการนี้มาสี่เกมติดและโดนยิงขั้นต่ำ สองสาม ประตูโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะเกมล่าสุดนั้นแพ้คาบ้านต่อโอลิมปิกลียงเละเลยศูนย์ประตูต่อหกครับส่วนเกมนอกบ้านนั้นทำประตูไม่ได้ แพ้ดินาโมเคียฟ หนึ่งศูนย์ เสมอ พี โอ พี เอ โอ เค แล้วก็ล่าสุดไปเยือนแพ้แอสตันวิลล่าสองประตูต่อศูนย์ครับเจ๋งแต้มต่อซะมากกว่าแล้วก็ออกต่ำทั้งนั้น เกมในคู่นี้ต้องยอมรับว่ากำแพงราคาของสตุ๊ตการ์ดค่อนข้างสูงครับแต่ว่าการเจอมัคคาบี้เทลอาวีฟฟิโตมองว่า ส่วนตัวนะน่าจะมีสองเม็ดเป็นอย่างน้อยเล่นในบ้านเก่งมากๆครับส่วนทางกับมัคคาบี้เทลอาวีฟที่รายการนี้แทบจะหมดหวังแล้วนะครับอีโตมองว่าไปลุ้นเม็ดสามเม็ดสี่กับม้าขาวเจ้าบ้านน่าจะดีกว่า คู่ต่อไปในเวลาตีสามตรงนะครับ เอฟ ซี บาเซิลของสวิตเซอร์แลนด์ครับ เปิดบ้านพบแอสตันวิลล่าทีมแกร่งจากอังกฤษนะครับ เจ้าบ้าน เอฟ ซี บาเซิลอยู่อันดับ ยี่สิบสี่ นะ คืออันดับสุดท้ายที่จะได้ play เพลย์ออฟในรอบต่อไปครับ ผลงาน ห้า นัดแรกนั้นเสมอสองชนะ สอง แล้วก็แพ้ สาม มี หก คะแนน วันนี้เจอกับวิลล่าของอูไนเอเมรี่ที่ฟอร์มดีในรายการนี้ครับ ชนะ สี่ แล้วก็แพ้แค่นัดเดียวมี สิบสอง คะแนนครับ ก็แต้มนั้นอยู่ในกลุ่มจ่าฝูงเลยทีเดียว สำหรับทั้งสองทีมนั้นยังไม่เคยพบกันครับ บาเซิลตอนนี้รั้งอันดับ สาม ในสวิสซุปเปอร์ลีก ผลงาน สิบ นัดหลังนั้นชนะ สี่ เสมอ สาม แล้วก็แพ้ สาม ตอนนี้ชนะมา สอง เกมติดนะครับ ล่าสุดบุกชนะวินเทอร์เทอร์ สองหนึ่ง แต่พวกเขาไม่เป็นมิตรกับนักลงทุนสักเท่าไหร่ครับ เจ๊งเดิมพันมา หก เกมติดละ ส่วนในรายการนี้ลงสนามมา ห้า นัดที่ชนะ สอง เกม เป็นเกมเหย้าทั้งนั้นครับ ล่าสุดออกไปเยือนก็แพ้ราซิ่งเก๊ง สอง ประตูต่อหนึ่งครับ ชัยชนะ สอง นัดที่ผ่านมานั้นมีเปิดบ้านชนะสตุ๊ตการ์ท สองศูนย์ แล้วก็เปิดบ้านชนะสเตอัวบูคาเรสต์ของโรมาเนีย สาม ประตูต่อหนึ่งครับ กินเดิมพันในบ้านทั้งสองเกมก็สุดยอดครับ ฟอร์มดีก็จะเป็นอย่างเชดานชากิรีนะครับ จอมเก๋าที่ไปเล่นอยู่กับบาเซิลแล้วก็ทำประตูได้ทั้งสองเกมเลย ส่วนผลงานในบ้านของ เอฟ ซี บาเซิลในภาพรวม เจ็ด นัดหลังในทุกรายการชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สอง ครับ เจ๊งแต้มต่อในบ้านมา สอง เกมติดส่วนใหญ่มักจะออกต่ำ ส่วนคู่แข่งของบาเซิลคือแอสตันวิลล่าที่ตอนนี้กำลังมาดีมากๆครับไต่ขึ้นอันดับ สาม ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ตอนนี้แอสตันวิลล่าชนะมา เจ็ด เกมติดในทุกรายการนะครับ ล่าสุดนั้นโชว์ผลงานไล่ยิงแซงเอาชนะอาร์เซนอลจากฝูงของพรีเมียร์ลีก สอง ประตูต่อหนึ่ง ถือว่าช่วงนี้ฟอร์มกำลังดีมากๆครับ ส่วนในรายการยูโรปาลีกชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ล่าสุดเปิดบ้านชนะยังบอย สอง ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนเกมเยือนของวิลล่านั้นมีชนะฟีนุส สองศูนย์ แล้วก็พลิกล็อกครับไปเยือนโกอเฮดอีเกิลส์ของเนเธอร์แลนด์นั้นพลิกล็อกแพ้กลับมา สองหนึ่ง กิน หนึ่ง ตาย หนึ่ง ครับ ผลงานเกมเยือนของวิลล่า สิบ นัดหลังนั้นชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สอง ก็ถือว่าในภาพรวมโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ออกสูงมา สอง เกมรวด สำหรับเกมในคู่นี้ราคาก็แน่นอนไปทางฝั่งวิลล่าครับ ไหลขึ้นด้วยจากจุดห้าไปจุดเจ็ดห้าครับ อีโต้ยังชอบไปที่วิลล่านะ ช่วงนี้ฟอร์มดีจริงๆครับ ถึงแม้ เอฟ ซี บาเซิลจะชนะทั้งสองเกมในศึกยูโรปาลีกครับ แต่ฟอร์มช่วงหลังเรียกได้ว่าฝืดโดยเฉพาะเกมรุก มาเจอกับวิลล่าที่กำลังมั่นใจครับ ราคาก็สมน้ำสมเนื้อจะพอต่อได้ วิลล่าน่าชนะทำกำไรครับ คู่ต่อไปเป็นกลาสโกเซลติกของสกอตแลนด์นะครับ เปิดบ้านพบโรม่าจากอิตาลี เจ้าบ้านกลาสโกเซลติกผลงาน ห้า นัดแรกนั้นชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง มี เจ็ด แต้มครับ อยู่ในพื้นที่เพลย์ออฟรั้งอันดับ ยี่สิบเอ็ด ครับ ส่วนโรม่าอันดับเหนือกว่าหน่อยชนะ สาม แพ้ สอง มี เก้า คะแนนทั้งสองทีมก็แต้มห่างกันอยู่ สอง แต้มนะครับสำหรับทั้งสองทีมนั้นเคยเจอกันครั้งหนึ่งเมื่อปี สองพันสี่ นู่นเลยครับ โรม่าบุกชนะ หนึ่งศูนย์ ในเกมอุ่นเครื่อง ตอนนี้กลาสโกเซลติกในสกอตติชพรีเมียร์ลีกนั้นไม่ได้เป็นจ่าฝูงนะ พวกเขาเป็นรองจ่าฝูงเท่านั้นเองครับ ผลงานตอนนี้ สิบ นัดหลังนั้นชนะ หก เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สอง เกมล่าสุดนั้น แพ้ต่อฮาร์ตครับ ซึ่งเป็นจ่าฝูงของสกอตติชพรีเมียร์ลีกนาทีนี้ แพ้ไป หนึ่ง ประตูต่อสองนะครับ ก็ถือว่าเป็นความพ่ายแพ้ในรอบ หก เกม ส่วนในรายการนี้ลงสนามมา ห้า นัดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สอง นะครับ เกมล่าสุดนั้นเก็บ สาม แต้มสวยงามครับ บุกชนะเฟนูร์ดถึงเนเธอร์แลนด์ สาม ประตูต่อหนึ่ง ส่วนในรังเหย้าของพวกเขา มีคาบ้านต่อ Sporting Braga ศูนย์สอง แล้วก็เกมเหย้าครั้งที่แล้วเปิดบ้านชนะ Sturm Graz ของออสเตรีย สอง ประตูต่อหนึ่งครับ ไม่ทำเงินในบ้านเลยนะครับ ในยูโรปาลีก ส่วนผลงานในรังเหย้าในภาพรวม เก้า นัดนั้นชนะ ห้า เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สอง ในภาพรวมดูดีก็จึงทำเงินน้อยมากนะครับ เซลติกในบ้าน เก้า นัดกินอยู่แค่ สอง เจ๊งถึง เจ็ด นะครับ แล้วก็ออกสูงอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาดูทางฝั่งโรม่าครับ ตอนนี้รั้งอันดับ สี่ ในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ตอนนี้แพ้มา สอง เกมแล้วนะครับ ล่าสุดก็ไปเยือนกายารีแพ้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ส่วนในรายการนี้ชนะ สาม แล้วก็แพ้ สอง ตอนนี้ชนะมา สอง เกมรวดครับ ล่าสุดเปิดบ้านเฉือนชนะมิดเทแลนด์ สอง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนเกมเยือนเรียกได้ว่าเก็บ หก แต้มเต็มนะครับ บุกชนะนีส สองหนึ่ง แล้วก็เกมเยือนล่าสุดก็มาเล่นที่สกอตแลนด์ บุกชนะกลาสโกว์เรนเจอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ครับ กินเดิมพันสวยๆทั้ง สอง เกมเลยนะครับ เกมเยือนในภาพรวมของโรม่าดูดีมากนะครับ เก้า นัดชนะถึง เจ็ด แล้วก็ทำเงิน เจ็ด นัดที่ว่ามานั้นเลย ห้า เกมหลังต่ำไป สี่ นะครับ สำหรับเกมคู่นี้ราคาเปิดไปทีมเยือนโรม่าบุกมาต่อเบาๆที่ปอปอ ศูนย์จุดสองห้า ครับ อีต้องบอกว่าต่อได้นะ คือเซลติกเนี่ยเล่นในบ้านก็จริงแต่ทำเงินน้อยครับ แล้วก็ฟอร์มในช่วงหลังดูจะตกลงไปครับ ส่วนทางโรม่าของทางจานเปโร กัสเปรินี ในรายการนี้นั้นเล่นนอกบ้านดีกว่าเล่นในบ้านนะครับ ด้วยผลงานที่เคยบุกมาชนะเรนเจอร์ทีมร่วมเมืองของเซลติกมาแล้ว วันนี้บุกมาเยือนสกอตแลนด์อีกครั้งหนึ่ง อีโต้บอกว่าโรม่าน่าจะยังโชว์ผลงานได้ดีต่อเนื่องนะครับ เลือกต่อโรม่าครับ น่าจะเบียดชนะไปได้ คู่ต่อไปครับ เซลตาบีโกของสเปนเปิดบ้านพบโบโลญญาจากอิตาลีนะครับ ทั้งสองทีมในรายการนี้ผลงานใช้ได้ครับ เจ้าบ้านเซลตานั้นชนะ สาม แพ้ สอง มี เก้า แต้ม ส่วนโบโลญญาตามมาติดๆ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง มี แปด คะแนนด้วยกันนะครับ ทั้งสองทีมนั้นยังไม่เคยพบกันตอนนี้เซลตาบีโกเจ้าบ้านรั้งอันดับ สิบ ในศึกลาลิกาสเปนครับ ผลงาน สิบ นัดหลังนั้น ชนะ หก เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สาม เกมล่าสุดนั้นก็ถือว่าหักปากกาเซียนนะ บุกชนะเรอัลมาดริดถึงซานติโกเบร์นาบิว สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนผลงานเกมเหย้าของพวกเขา เก้า นัดชนะแค่ สอง ครับ เสมอถึง ห้า แล้วก็คาบ้านไป สอง ก็คือว่าเป็นจอมเจ้านั่นเอง แต่ว่าตอนนี้แพ้ในบ้านมา สอง เกมติดต่อทั้งบาร์ซ่าแล้วก็เอสปันยอน ส่วนในศึกยูโรปาลีกครับชนะสามแพ้สองที่แพ้นั้นเป็นเกมเยือนนะ ที่ไปแพ้สตุ๊ตการ์ทแล้วก็ล่าสุดไปแพ้ลูโดเกรตรัสกาส สามสอง แต่ในบ้านสองนัดที่ผ่านมาเก็บหกแต้มนะครับเปิดบ้านชนะ พี เอ โอ เค ของกรีซ สามหนึ่ง แล้วก็เกมเหย้าล่าสุดเมื่อเดือนตุลาครับเปิดบ้านชนะนีสของฝรั่งเศสสองประตูต่อหนึ่งก็เลยกินเดิมพันในบ้านทั้งสองเกม มาดูทางฝั่งโบโลญญาครับในภาพรวมดูดีนะในฤดูกาลนี้นะครับถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงโค้ช ตอนนี้เนี่ยพวกเขารั้งอันดับห้าในศึกกันโชสอิตาลีครับผลงานสิบนัดหลังนั้นแพ้แค่เกมเดียว ที่เหลือเป็นการเก็บชัยชนะถึงห้าแล้วก็เสมอสี่ครับ ล่าสุดบุกเสมอลาซิโอในเกมลีกหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผลงานเกมเยือนของพวกเขาเรียกได้ว่าไม่ธรรมดานะครับโบโลญญาตอนนี้เล่นนอกบ้านนะไม่แพ้มาเจ็ดนัดแล้ว ที่แพ้ล่าสุดคือแพ้วิลล่านะครับในศึกยูโรปาลีกนั่นเองทำให้ช่วงหลังเล่นนอกบ้านทำเงินกระจุยครับส่วนผลงานในศึกยูโรปาลีกนั้น ห้านัดที่ผ่านมาก็แพ้แค่วิลล่าแหละหลังจากนั้นไม่แพ้เลยครับล่าสุดเปิดบ้านถล่มเรดบูลซอสบวกสี่ประตูต่อหนึ่ง ส่วนเกมเยือนที่ไปแพ้วิลล่าเกมแรกแต่เกมที่สองก็แก้มือครับบุกชนะสเตโอบูคาเรสต์ของโรมาเนียสองประตูต่อหนึ่งครับ สำหรับคู่นี้โตเอียงไปทางฝั่งเจ้าบ้านเล็กน้อยครับเปิดราคาเซลตาบิโก้ต่อปอปออิโต้ขอรองขอสวนครับ เซลตาเล่นในบ้านโอเคแต่โบโลญญาช่วงนี้เป็นทีมที่แข็งแกร่งแล้วก็เหนียวแน่นเซลตาเนี่ยเป็นจอมเสมอในบ้านซะด้วยนะครับอิโต้มองว่าคู่นี้มีโอกาสที่จะจบด้วยการแบ่งแต้มเผลอๆด้วยฟอร์มของโบโลญญาตอนนี้เนี่ยมีโอกาสบุกชนะด้วยซ้ำครับ คู่สุดท้ายในวันนี้เป็นศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเชลบอนของไอร์แลนด์จะเปิดบ้านพบกับคริสตัลพาเลสจากอังกฤษนะครับสำหรับศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนั้นเพิ่งเตะกันมาแค่สี่เกมเจ้าบ้านเชลบอนนู่นท้ายตารางครับนี่ยังไม่ชนะใครเลยนะสี่นัดมีแค่แต้มเดียวจากผลงานเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามนะครับส่วนทางคริสตัลพาเลสนั้นจริงๆชื่อชั้นดีกว่าหลายๆทีมแต่ว่าผลงานยังกลางๆครับหลังอันดับสิบแปดชนะสองแพ้สองมีหกคะแนนเท่านั้นเอง คู่นี้แน่นอนนั้นยังไม่เคยพบกันครับเจ้าบ้านเชลบอนตอนนี้รั้งอันดับสามในศึกไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับ สิบเกมหลังสุด ชนะห้าเสมอสองแล้วก็แพ้สามนี่แพ้มาสองเกมติดนะครับ ล่าสุดก็ลงสนามในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนั่นแหละ ไปแพ้เอเซกอักมาของเนเธอร์แลนด์สองประตูต่อศูนย์นะครับ ผลงานรังเหย้าของพวกเขาเก้านัดหลังชนะสี่เสมอสามแพ้สองในทุกรายการนะครับ ส่วนในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกลงสนามมาสี่นัด ไม่ชนะเลยนะครับ ตอนนี้พวกเขามีแต้มเดียวจากเกมแรกนะที่เปิดบ้านเสมอฮักเคนหลังจากนั้นแพ้รวดนะครับเกมเหย้าก็มีเสมอฮักเคนเกมหนึ่งแล้วก็แพ้ต่อทรีด้าทีมจากโคโซโว ศูนย์หนึ่ง นะครับ กินสองตายสองในสี่เกมแรกแล้วก็ออกต่ำทั้งสี่นัด ส่วนทางฝั่งคริสตัลพาเลซครับตอนนี้ในลีกฟอร์มดีมากนะครับรั้งอันดับสี่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ ผลงานสิบเกมหลังนั้น ชนะหกเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สามล่าสุดบุกชนะฟูลแลม สองหนึ่ง เกมเยือนของพาเลสชนะสี่จากห้าเกมหลังถือว่าเล่นนอกบ้านดีมากๆในช่วงนี้ครับ ส่วนผลงานในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนั้นสี่เกมแรกชนะสองแพ้สองนะครับเกมที่แล้วไปเยือนแพ้สตราบูก สองหนึ่ง เกมเยือนของแกก็มีบุกชนะดินาโมเคียฟเกมหนึ่งแล้วก็มีแพ้สตราบูกในเกมล่าสุดนั่นเองนะครับนี่แพ้ชนะสลับกันไป สำหรับคู่นี้แน่นอนพาเลสนั้นดูดีกว่าเยอะนะราคาก็ออกตามนั้นแต่ว่าอ่อนลงเล็กน้อยครับบางโต๊ะยังเปิด สองจุดสองห้า แต่ว่าบางโต๊ะไหลลงมาสองลูกเต็มๆนะครับพาเลสโอกาสชนะสูงแหละแต่ว่ากำแพงราคาก็เอาเรื่องนะครับในรายการนี้เน้นฟอร์มของพาเลสเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดีก็เดาใจยากเหมือนกันครับเอโต้เลยมองว่าน่ารองนะอีกปัจจัยหนึ่งพาเลสเนี่ยวันนี้เล่นนอกบ้านแล้วหลังจากนี้จะเจอเกมหนักคือการเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้ในเกมลีกนะต้องดูว่าโอลิเวอร์ กลาสเนอร์จะมี rotation หรือเปล่านะครับก็เลยกลัวว่าพาเลสจะชนะแบบไม่ข้ามราคานะครับอีโตมองว่าอยู่เชลบอนนะลุ้นทำเงินดีกว่า มาสรุปทัศนะหกคู่ในวันนี้กันนะครับคู่แรกรองอูเทรคสกอร์ต่ำครับคู่ที่สองต่อสตุ๊ตการ์ทสกอร์สูง คู่ที่สามต่อวิลล่าสกอร์ต่ำนะครับเปิดให้ทายสกอร์เพื่อรับเงินรางวัลในคู่นี้ด้วยคู่ต่อมาครับอีโตต่อโรม่าสกอร์ต่ำรองโบโลญญาสกอร์สูงแล้วก็คู่สุดท้ายครับรองเชลบอนที่สกอร์ต่ำนะครับเพื่อนๆฟังแล้วหกคู่ในวันนี้ครับจะตามจะสวนจัดไปได้เลยนะครับวันนี้อีโต้และทีมงานขอลาไปก่อนครับพรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีครับ